กันหน่อยอะ ยิ้มหน่อยกะ ยิ้มหน่อยกะ
อืม
หืม
ขยิ้มขยิ้มนะ
ยิ้ม <laughs> เออ นมก็บ่ค่อยอยาก
อืม
มันอยากกินหยังอ่ะ
มันอยากให้ใช่ยัง
โอ้ที่แต่ก่อนยังอยาก
แต่ก่อนมันอยากอะ
เออ
หมออยากเขาชื่อเขา
โอ้ย
เขาอยากเขามาถามชื่อ
โอ้ยเห็นบ่ ก็ซื้อกินซะปะลูกอ่ะ อืม
ป้าอย่างก็คือมันอยากคนนี้
อืม แล้วอีทอยู่ก็
อืม
บ่ค่อยอีทแล้วเนาะดีๆอะเนาะเนาะ
อืมอืม
แล้วมันอ่อนกะเดี๋ยวนี้
อ๋อดอก
อย่างอันหา
อืม แต่จังมันเถอะละ
อย่างอันเนาะ
เท่าละ
หืม
เท่าละ
อืม
ตายแล้วมัน
อืม คนเฮามันตึกตายอะเนาะมันแต่
อืมชื่อสายอะ
อืม แล้วฝันอย่างห้องมาค่ำมาคืนเดี๋ยวนี้
อืม ฝันชักอย่าง
แล้วเมื่อคืนรับดีก็
อืม
อืม แค่รับไปติ๊กติ๊กอ่ะ
รับเชี่ยว
เออมันอ่อนไปอะเนาะ
อืม เจ็บไหนชักเสีย
มาเดี๋ยวนี้มาเจ็บไหนสักตีอ่ะ
อืม
อืม อีดหน่อยก็นะฮะ
อีกนะ
โอ้บ่อีด
อืม
อืม แล้วมันอ่อนใครรับติ๊กติ๊กกะมอน
อืม
ห้องยานี่เขาบอกใครไปล่ะ
อืม
มาม่วนได้
อืม ไป
อยู่บ้านเขาม่วนเหลือ
ไปหมกอ่ะ
อืม แล้วตังในเขาเจ็บอย่างห้อง
อยู่เจ็บไหนนะ
อืม เอาไปซื้อนมมาดีแกมอน
โอ้
หืม
งานจะนักอ่ะ เจ้ากินเข้าไปกองน้อย
อืม อืม
หักอ่อยมาก
หือวันนี้หักเลยกะ
หัก อืม
อืม มันต้นออกมาแล้วมอนแหละ
อืม
เมาหัวก็อันโหพอต้องห้องอกอักเนาะ มันอยากกินข้าวก็ เจ้าทอดปลาให้ไหนกินเนาะ
อืม
ปลานิ่นยังกูเตือที่เขากินอ่ะ
อืม
อืมไม่ยาก
อืม
โกกี้ว่าจะให้ไปต้มปลาอีกแม่ว่าอุ้ยบอกกินอี
ต้มละ
อืม
เสียเวลา
อืม
อะไรมีหักก็กินเถอะ
อืม เสียเวลาอี
อืม
อืม แค่รับติ๊กเตี้ยเนาะรับม่วนแล้วพวกนั้นเนาะ
อืม
อืม
จะไปหมดได้บ่ฮู้
เออไปไหน
บอกอ่ะ ปลามืดมืดบอกอ่ะ
ป้าไหนก็
ปลามืดมืด
ป้ามืดมืด
อืม
ไอ้อย่างป้ามืดวิลา
อืม
ไปไปแต่จะได้เปิ่นจะปีใหม่ปีจองอยู่ก้า หืม
มียังจ้างไปยัง
เออ ปียังจ้างไผมั้
ต้องไปสนมัน
อืม
คนเขาก็ตื้อเขา
ตึกไหน
ตื้อตายนะ
เออม่อนมันจะกลัวเนาะถึงวันนี้เนาะ
อืม
เอออันก็นึกถึงพระพุทธเจ้าของก่อนถึงวันนี้
อืมนี่ค่ะ
เปิ้นนำทางไปเนาะ
อืม
เออ
โอ้นะโมตัสสะภะคะวะโตนะคะ
อืม
ขอหลวงพ่อ ส่วนพระองค์จักสูงไปดีๆเด้อ
อืมม่อนก็ภาวนาอะกลับมาคืนน่ะ เนอะ
อืม
ภาวนาว่าอย่าไหว้พระว่าอย่า คนเฮามันถึงเวลามันเนาะมอนเนาะ
อืม
มอนนี่เก่งนะเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
ถึงเวลามันถึงไปคนเดียวมัน
อืม แต่ ปูประเชิญนะมอนรู้จักปูประเชิญกติมอนจังฟังข่าวมันน่ะ
อืม
ฮู้ก็มันรถจนตายวะ
เด้อ
น่ะมันยังตายเว้ยละมอนกันนะเนาะ
อืม
โอ้คนเฮาเนาะถึงเวลาเนาะมอนได้
อืมถึงเวลาตายเนาะ
อืม เราก็บ่ต้องไปกึดอย่างนักอะเนาะ
อืม
ทำใจสบายสบายเนาะ
อืม
อืม
เราต้องขึ้นของมัน
อืมอืมแม่นแม่นแม่น แล้วเป็นห่วงเป็นหามอย่างพ่องเดียวนี่
อืมแห่งสักอย่าง
น้าบุญมันดีนะนะมันบอกกินเหล้าเมายานะมอนดีก็
เออ ดีอ่ะ
โตกับนี่กูตายตาลับอะเนาะเออ เหล้ายาป่าปิ้งมันก็มันกินนะฮะ
แน่ ข้าวผมก็กินนะเนี่ยเออ
อืม
เยอะเนาะ
เนาะ
อืม ดีสุดยอดเลย
อืมแล้วเราดีสุดยอดอะมีการส้มกันด้วยนะ
อืม
อ๋อกินอย่างก่อนอ่ะ
ยังอ่ะ